หมอลำนะครับหมอลำหมู่หมอลำเพลินหมอลำกรหรือลำอะไรก็ตาม แต่ละคณะก็มีการแสดงนะครับพัฒนากันขึ้นมาก ยิ่งปีนี้เป็นปีใหม่ โลกกำลังสดใส หลังจากที่มืดมนด้วยโควิดผ่านไป3 ปีครับเพิ่งมีโอกาสได้ช่วงชัชวาล พี่น้องกลับมาแล้วอย่าลืมมาทำบุญ บูชาพระไตรไม่ได้กำหนดราคา หลายที่ที่เราไปพระไตรโอ้ไม่มีเงินร้อยไม่สามารถที่จะบูชาได้ไม่เป็นอย่างนั้นครับพี่น้องที่เคารพเท่าไหร่ก็ได้บูชาพระไตร เราทำบุญ คณะเจ้าภาพผู้จัดงานก็จะแบ่งบุญ
ตรงนี้มันตรงลำโพงพอดีเด้เนี่ย
หลายคนนะครับเดินทางมาจากบ้าน
เสียง
แล้วก็มากกว่าไหน มันแบบเห็นใกล้ขันไปยุกไก่เขาก็สิว่าจะ
บ่มันตรงลำโพงซะดอกพวกเนี่ย
สั่งแห้งบ่
โอ้ยแต่เป็นโรคหัวใจนี่ตุ๊บตุ๊บตุ๊บรวดแล้ว
แม่นอยู่
เออ
เขาสิไปยุกไก่
มันก็มีแต่ของเพิ่น แต่ก็บ่เป็นหยังดอก ฟังไปฟังมาก็ลึงเองดอก
หลายมากมันมองรู้
แต่ว่ามันเสียงแฮงเติบเด้เนี่ย
ไปหันสิอยู่ได้บ่
แถวข้างๆที่ได้อยู่
มันดังตุ๊บตุ๊บ
เออก็ค่อยง่ายเบิ่งเอาเอง
สายบุญมีความสุขจังเลย มีความสุขที่เห็นทาง ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
ถ้าได้อยู่กลางๆนี่มันสิดี
มาเวียนผ้าไว้
แต่อยู่กลางๆมันสิดีว่าดอก
มีโอกาสแล้วต้องทำไว้ก่อน
นี่เขาจองไม่ได้ ไปขอส้นน้ำนี้บางทีเหรอ
ความสงบเรียบร้อยของพี่น้องที่มาร่วมงานขอให้ทุกท่านนะครับจงเจริญในบุญวาสนา
ฮะ
ที่ได้เกิดมา
ผมก็ตามหมอลำมาอย่างเดียว หมอลำไปใส่ผมก็ไปหมองหันละ บ่ได้ลำน้ำเพิ่นดอก
สร้างศาสนวัตถุนะครับที่ทำได้ยากที่สุดก็คือการก่อสร้างพระอุโบสถ ครับ
เป็นแต่คนหลายบ่เนาะมื้อนี้
เสร็จแล้วทำยังไง
เพราะว่าคน
ต้องมีการ ไปขอพระราชทาน วิสุงคามสีมา ผ่านสำนักนายกรัฐมนตรี พระอุโบสถของเรานี้ ในยุคที่ผ่านมาได้รับอนุญาต ในวิสุงคามสีมา เป็นที่เรียบร้อยครับนี่แหละความสำคัญ ที่เชิญชวน พี่น้องเรามาทำบุญ ก่อนที่จะไปหาที่นั่ง ชมหมอลำ ขอเรียนเชิญพี่น้องกลับมาที่ซุ้มประตูบุญ
สาวน้อยเพชร
มีการบูชาพระไตร ไม่กำหนดราคา ครับไม่กำหนดราคา ท่านมาสามคน ก็บูชาได้ทั้งสามคน การทำบุญเป็นครอบครัว ยิ่งเป็นปึกแผ่น ยิ่งเป็นความสำเร็จในชีวิต ทำบุญร่วมชาติ ตักบาตรร่วมขันได้ทำบุญร่วมกัน อันนี้ก็คือ
อันนี้บรรยากาศ
ความสุข
ประมาณ6 โมงกว่าๆนะครับ ตอนนี้ประมาณ6 โมงกว่าๆ
ครับ
พี่น้องกำลัง
ในนาม
พากันมานะครับพี่น้องกำลังมา
ตัวแทนพี่น้องชาวบ้านเลิงแสง ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้กำกับ สถานีตำรวจอำเภอภูเวียงพร้อมข้าราชการตำรวจทุกนายได้มาร่วมบริจาค
ป้าดลูกศิษย์ใหญ่
ทำบุญ 1,500 บาทขอให้เจริญเจริญทุกท่านทุกนายนะครับวันนี้ท่านผู้กำกับ มาทีมใหญ่ทั้งคณะครับก็ขอกราบขอบพระคุณอย่างสุดซึ้งนะครับในฐานะตัวแทนของพี่น้องชาวบ้านเลิงแสงทุกครัวเรือนขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ สำหรับพี่น้อง ฝ่ายปกครองของตำบลกุดขอนแก่นนะครับ
ตำบลกุดขอน
ฝ่ายดูแล ในด้าน ความปลอดภัยครับวันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านให้เกียรติมาร่วมงาน นะครับ ท่านนายกก็มาตั้งแต่หัวค่ำแล้วล่ะครับก็ขอให้พวกเราทุกท่านถือว่า เรามา ด้วยความภูมิใจ มาทำหน้าที่ด้วยความภูมิใจแม้ว่าจะเป็นเวลานอกราชการ เราก็ให้ความสำคัญ กับพี่น้องกับสายบุญนะครับ สิ่งสำคัญยิ่งใหญ่ก็คือบุญบุญเท่านั้นนะครับที่จะสร้างความสามัคคี ความยิ่งใหญ่ความหนักแน่น ความมั่นคงก็คือบุญ เป็นสิ่งที่ไม่สามารถที่จะ เอาไปได้โดยไม่มีการกระทำ พระท่านจึงบัญญัติไว้ว่า บุญยังโจเรหิทูหลัง บุญเป็นสิ่งที่โจรปล้นไปไม่ได้ ครับนี่ภาษาบาลีท่านบอกว่าบุญยังโจเลหิทัวลัง บุญนั้นโจรนำไปไม่ได้ จะมาปล้นบุญปล้นไม่ได้ จะมาทำบุญทำได้ครับขอกราบขอบพระคุณทุกภาคส่วนที่ให้ความเมตตา ความกรุณา มาร่วมงานและก็ มาทำบุญ
ลองเปิดคลิปเลยแล้ว
ตอนนี้ท่านพี่น้องของเรากำลังเดินมา ทำบุญก่อนจะไปจับจองหาที่นั่ง รอชมหมอลำนะครับ บุญเบื้องต้นก็คือการได้รับบุญ เป็นดอกไม้ จากคณะกรรมการฝ่ายสตรี
พี่น้องก็ พากันมาแล้วก็เอาข้าวเอาน้ำมากินน้ำพี่น้องครับ
ของบ้านเลิงแสงเรา
นี่
บุญจุดที่สองคือบุญบูชาผ้าไตรเพื่อเข้าไปเวียน ในพระอุโบสถนะครับแล้วไปหย่อนลง
ก็พื้นที่เราเยอะนะครับพื้นที่เราเยอะ
ชั้นบนภายในพระอุโบสถรอบในนะครับเวียนผ้าไตร ครับอันที่สามก็คือมีการตักบาตร108ตักบาตร108เปรียบเสมือนเราได้ตักบาตร
เป็น ตั้งวงกินข้าวเลยตัวนี้เนาะ
พระอรหันต์ทั้ง108รูป จุดที่สี่ก็คือการ ทำบุญนะครับตักบาตรประจำวันเกิดนะครับท่านที่เกิดวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสบดีวันศุกร์วันเสาร์
เดี๋ยวจะเบิ้งคลิปเด้อ เดี๋ยวจะลงคลิปไปเบิ้ง
เราจะรู้ว่าวันเกิดเราในนี้กำลังวันเท่าไหร่
ช่อง
ทำยังไงชีวิตของเรา
คุณนายบ้านนา JO1 Official เด้อ
เจริญรุ่งเรืองแล้วจะรุ่งโรจน์ชัชวาลต่อไป
คุณนายบ้านนา JO1 Official ครับผม
ก็คือการได้ร่วมบุญได้ร่วมตักบาตร วันนี้ทางฝ่ายเจ้าภาพ ผู้ที่ดำเนินการก่อสร้างพระอุโบสถ คุณพิชิตศรีภูเกิง หลังจากท่านนำ ผ้าป่าและคณะ เจ้าภาพพระพุทธรูปมาร่วมทำบุญแล้ว
ช่องนี้ก็มี
ท่านยังมาบริการนะครับบริการรับพี่น้องที่มา
ข้าวกินตัวนี้
ทำบุญในวันนี้นะครับ ทำบุญตักบาตรนี้นะครับไม่มีราคา
พี่น้องกำลังมานะครับช่วงนี้พี่น้องก็มา
เราใส่ตู้แล้วก็มารับเหรียญจากทางคณะกรรมการ
หมอลำเราจะเล่นเวลา
ตักบาตร108 ก็เช่นกัน
3ทุ่มนะครับ เวลาจะเล่น3 ทุ่ม
นะครับไม่กำหนดราคา ท่านจะหยอดตู้ 10 บาท 20 บาทท่านก็สามารถที่จะ
คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนพี่น้องเดี๋ยว พบกันคลิปต่อไปครับพี่น้อง
ทำบุญได้นะครับ
สวัสดีครับ